ถือว่าเป็น10-16อยู่นะไม่รู้เปล่า
10-16อ่ะ 10 ต่อยิงต่อ16ก็ได้
ก็มึงคิดดูดิสมมติคิดเป็น9ก็ไม่10-16นี่หว่า คิดเอง
เอา
บัดดี
หวัดไม่ดีนะมึงจะปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบายขี้เป็นเลือด
มีคนมาดูแล
ไม่มีเพราะกูไม่มีเหมือนมึง
ปางจะดูแล
เยอะ
Feel your pain.
No, I feel your pain, not feel my pain. <laughs> You said you feel my pain.
Oh shit, I'm pain.
No, where the hell are you go?
วินวอล์คครับคุณ ก็ผ่านมาแล้ว
ไอ้อัมโผล่อีกแล้วไอ้อัมโผล่อีกแล้ว โอ้ยไม่ได้เล่นนานไม่เล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็นชิบหายแล้ว
ปืนพกหรือลูกตะกั่ววะบีบีกันแน่เลยเฮีย
โอ้แม่งเล่นไม่เป็นและไม่ได้เล่นนาน หรือว่ามึงโผล่อะอ้ำกูเลยยิงไม่โดน
เหลือ 4 นาทีแล้วเนี่ย